สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการคำนวณ dilution effect หลังจากที่หุ้นmintนะครับขึ้น XR หรือว่าขึ้นให้สิทธิ์เพิ่มทุนนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ คือต้องบอกว่าช่วงนี้หุ้นmintค่อนข้างที่จะ popular มากๆเลยนะครับ ใน สามสี่ วันที่ผ่านมานี้นะครับ มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาถามผมประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยนะ ก็เลยถือว่าเอ้ยหุ้นmintเนี่ย คนน่าจะให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเข้าไปลองไปดูหุ้นmintดีกว่าว่าเขามีอะไรสำคัญมีเหตุการณ์อะไรนะครับ ก็ผลปรากฏว่าไปเจอว่าเขาจะขึ้น XR นะ ซึ่งก็ขึ้นไปแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ผมก็เลยคิดว่าเออลองมาทำคลิปเกี่ยวกับ dilution effect หลังจากที่หุ้นmintนะครับขึ้น XR นะครับหรือว่าขึ้นเพิ่มทุนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เข้าใจว่าหุ้นmintหลังจากที่เพิ่มทุนเสร็จแล้วนะครับ จะมีการออก warrant ออกมาด้วยนะ ก็ไปศึกษาข้อมูลอีกทีละกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการเพิ่มทุนของหุ้นmintอย่างเดียวละกันนะในรอบนี้นะครับ การเพิ่มทุนนะครับ ถามว่าดีหรือเปล่า ถ้าเรามองกันในแง่ปัจจัยพื้นฐานนะครับ เราจะเห็นว่าจำนวนหุ้นมันจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าผลประกอบการหรือว่าผลกำไรนั้นเราไม่ทราบนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า อาจจะเท่าเดิมก็ได้ ถ้าสมมุติว่ามันเท่าเดิมนะครับจำนวนหุ้นมันเพิ่มขึ้นกำไรต่อหุ้นนะครับมันก็จะลดลงตามอัตราส่วนหุ้นที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็คือโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับหุ้นเพิ่มทุนทุกๆบริษัทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มทุนเข้าไปแล้ว แล้วบริษัทนั้นๆนะครับสามารถสร้างกำไรเพิ่มพูนขึ้นไปได้ ก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องดีของหุ้นตัวนั้นๆนะครับที่มันจะทำให้กำไรต่อหุ้นอาจจะเท่าเดิม หรือว่าอาจจะมีการเพิ่มขึ้นไปก็ได้นะ ทีนี้ในส่วนของหุ้นmintนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อหุ้นmintในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา หรือว่าวันที่เขาขึ้น XR นะครับ เราจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนของหุ้นmintนะครับ ที่จะมีการเปิดให้ใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ซึ่งโอกาสใช้สิทธิ์ก็ประมาณ เจ็ด วันดังนั้นการที่เราซื้อหุ้นmintในวันที่ขึ้น XR เราก็เลยจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับ มันก็เลยจะทำให้เกิด dilution effect ขึ้นสำหรับ dilution effect นะครับ ก็คือราคาหุ้นมันก็จะลดลงไปตามจำนวนหุ้นใหม่ที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่า dilution effect นะ ถ้าเกิดว่าเป็น dilution effect ที่เกี่ยวกับเงินปันผลนะครับ มันก็จะเป็นการที่ราคาหุ้นมันก็จะลดลงไปตามอัตราปันผลที่จ่ายออกมานั่นเองทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดการเพิ่มทุนของหุ้นmintนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะ ในส่วนของการใช้สิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นการให้ แปดจุดสอง หุ้นเก่านะครับ สามารถซื้อได้หนึ่งหุ้นใหม่ ก็คือการที่เราถือหุ้นมิ้นก่อนขึ้น XR มาจนถึงวันที่ขึ้น XR นะครับจำนวน แปดจุดสอง หุ้น เราจะสามารถแลกซื้อหุ้นใหม่ได้หนึ่งหุ้นนะครับ ซึ่งก็จะสามารถซื้อได้ในราคา สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยวันที่ใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นั่นเอง เพิ่มเติมนะครับ ในวันที่หุ้นมิ้นขึ้น XR เราสามารถขายหุ้นมิ้นออกไปได้นะครับ ซึ่งเราก็ยังมีสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนของหุ้นมิ้นอยู่นะครับ ที่นี้นะครับ ในวันที่หุ้นมิ้นขึ้น XR ราคาหุ้นมิ้นนะครับ ก็จะมีการลดลงมาตาม dilution effect นะครับ ตามทฤษฎีสูตรดังนี้นะสำหรับสูตรการหา dilution effect ของหุ้นที่ขึ้น XR นะครับ ก็คืออัตราหุ้นเดิมคูณด้วยราคาปิดณวันก่อนขึ้น XR บวกกับอัตราหุ้นเพิ่มทุนที่คูณกับราคาหุ้นเพิ่มทุน จากนั้นนะครับนำมาหารกับอัตราหุ้นเดิมที่บวกกับจำนวนหุ้นใหม่ ก็จะได้ราคาหุ้นที่เหมาะสมหลังจากที่ขึ้น XR ตามทฤษฎีนะครับสำหรับหุ้นมิ้นก็จะมีราคาที่เหมาะสมตามทฤษฎีอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์หนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเราไปดูวันที่หุ้นมิ้นมีการซื้อขายในวันที่เขาขึ้น XR นะครับ เราก็พบว่าราคาที่มีการซื้อขายสูงสุดในวันนั้นก็คือ ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อหุ้น แล้วก็ราคาปิดอยู่ที่ ยี่สิบ บาท สิบ สตางค์ต่อหุ้น ก็พบว่าราคาปิดของหุ้นมินนะครับ อยู่สูงกว่าราคาตามทฤษฎีอีกนะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ในระหว่างวันตรงราคาต่ำสุดนะครับ ก็ถือว่าอยู่พอดีกับราคาตามทฤษฎีเลยนะครับในกรณีที่เราซื้อหุ้นมิ้นก่อนวันที่ขึ้น XR นะครับ เพื่อรับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุน สมมติว่าเราซื้อที่ราคาปิดเลยนะ ก็คือ ยี่สิบ บาท สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งซื้อในจำนวน หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับ ก็จะเป็นเงินประมาณ สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท เราถือข้ามไปจนวันที่ขึ้น XR เราก็จะได้ใบแสดงสิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า สิทธิ์ ซึ่งเมื่อเรานำไปแลกซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับ เราก็จะได้จำนวนหุ้นทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า หุ้นนะครับ หุ้นละ สิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็เป็นเงินทั้งหมด สองหมื่นสามพันสามสิบเก้า บาท สิบ สตางค์นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ต้นทุนของเราจาก สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็จะเป็น สองแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท สิบ สตางค์นะครับ โดยจำนวนหุ้นที่เราได้มานะครับ ก็จะเพิ่มจาก หนึ่งหมื่น หุ้น เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า หุ้น ซึ่งก็คิดเป็นราคาต่อหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเรามีต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบ บาท สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ก็ลดไปประมาณ สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะใช้สิทธิ์นะ แต่ว่าเราซื้อหุ้นข้ามวันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเราได้สิทธิ์ในการที่จะซื้อหุ้นเพิ่มทุนเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเราซื้อในราคาปิดของวันก่อนขึ้น XR เป็นจำนวนหุ้น หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับ เราก็จะขาดทุนตามทฤษฎีอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพิ่มทุนอีก สองหมื่นสามพัน กว่าบาท เพื่อที่จะให้ต้นทุนมันกลับมาเท่าเดิม กับยอม cut loss ออกไปนะครับ ขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ในต้นทุนที่เท่ากันนะนะ ส่วนตัวของผมเองนะครับ คนที่มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง จนไม่กล้าที่จะ cut loss ออกมานะครับ การที่เราได้สิทธิ์ในการเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนที่ราคาต่ำกว่าบนกระดานขนาดนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็จะช่วยให้เราถัวเฉลี่ยต้นทุนลงมาได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันก็ต้องมารอดูนะครับว่าถึงวันนั้นราคาหุ้นmintบนกระดานจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ